สวัสดีท่านที่รักและชื่นชอบแก้วเจ้าจอมเป็นพิเศษนะครับ ถึงแม้ว่าแก้วเจ้าจอมจะเป็นต้นไม้ที่ออกดอกบางช่วงฤดู แต่ในปัจจุบันนี้ก็ได้รับการพิสูจน์แล้วว่า การบันทึกข้อมูลของการว่าแก้วเจ้าจอมออกดอกบางช่วงฤดูนั้น เห็นจะไม่จริงแต่ประการใดนะครับ บางเอกสารก็อาจจะมีการบันทึกไว้ว่าช่วงประมาณสักปลายปี จนถึงช่วงเดือนมกราคมอย่างนี้ ก็จะมีการออกดอกของแก้วเจ้าจอม แต่ตอนนี้มือเย็นStudio อยู่กับแก้วเจ้าจอมแบบ 6 ใบ ก็ตอนนี้ทยอยให้ดอกสีสันสวยงามมากๆ แล้วก็รูปทรงของต้นไม้กระทัดรัดสวยงามมากๆนะครับ สูงประมาณสัก 3-4 เมตร แล้วก็แผ่กว้างออกไป เพราะฉะนั้นถ้าหากท่านต้องการจะหาแก้วเจ้าจอมมาปลูก แก้วเจ้าจอมแสดงให้เห็นแล้วนะครับว่าในช่วงเดือนเมษายนเขาก็ออกดอกได้เช่นเดียวกัน เดี๋ยวเราไปดูกันว่า เป็นอย่างไรทำไมถึงออกดอกในช่วงนี้ได้ ลองไปดูกันครับ อย่างแรกก่อนเลยนะครับ เจ้าแก้วเจ้าจอม2ต้นนี้ปลูกอยู่บนเนินดิน ที่สูงกว่าพื้นที่โดยรอบโดยทั่วไปนะครับ อย่างน้อยต้องมีสัก 60 เซนติเมตรเป็นอย่างน้อยนะครับ ถ้าหากเราเห็นจากตรงนี้แหละ วันนี้ต้องมือเย็นต้องขออภัยนะ ที่ใส่กางเกงขาสั้นนะครับ อาจจะดูไม่สุภาพเนาะ ก็คือจากตรงนี้ที่เราเห็นอยู่นี่นะครับ มีขอบประมาณสัก 10 เซนติเมตร แล้วก็ลาดเนินขึ้นมาบริเวณนี้ แล้วก็สูงขึ้นมาอีกตรงนี้ประมาณสัก 30 เซนนะครับ จากตรงนี้ไปถึงตรงนู้นเนี่ยก็มีความสูงอีกประมาณสัก 60 เซนไปอย่างน้อย เราก็จะเห็นไอ้ตัวลำต้นเขียวสว่างแล้วก็เปลือกลอกอันเป็นเอกลักษณ์ของเจ้าแก้วเจ้าจอมนี่นะครับ สุกสว่างมากๆ แต่ไม่ได้หมายความว่า เขาโปร่งโล่งไปเองโดยอัตโนมัติ สิ่งที่ท่านจะต้องทำประการต่อมาก็คือการตัดแต่งกิ่งครับ เอากิ่งที่อยู่ด้านล่างนี่นะครับ ออกทำให้สามารถจะอวดความงามของแก้วเจ้าจอมเนี่ยได้ดีมากยิ่งขึ้น และที่สำคัญก็คือทำให้เขาเนี่ย สามารถที่จะไม่ต้องส่งอาหารมาเลี้ยงใบที่อยู่ในส่วนนี้นะครับ ก็ทำให้การหาอาหารจากบริเวณนี้ แล้วก็ไปเลี้ยงต้นของเขาให้มีความสมบูรณ์แข็งแรง แล้วก็พร้อมที่ออกดอกนั่นเอง นี่คือปัจจัยเรื่องที่2นะครับสำหรับปัจจัยเรื่องที่3ก็คือตรงนี้เลยครับ ก็คือปริมาณแสงแดดที่ส่องลงมาแบบนี้ ทำให้เจ้าจอมได้รับแสงแดดอย่างเพียงพอในระดับหนึ่ง ที่มือเย็นบอกเช่นนี้เพราะว่าแก้วเจ้าจอมเป็นต้นไม้ที่ชื่นชอบแดดเอาเสียมากๆเลยนะครับ ถ้าเขาได้แสงแดดอย่างเพียงพอก็ทำให้เขาสามารถจะสะสมอาหารไว้สนับสนุนการออกดอกได้ เพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเองด้วยเหตุนี้ถ้าหากท่านพอจะหาแสงแดดได้ปริมาณอย่างเพียงพอก็คือหาตำแหน่งที่เขาได้รับแสงแดดได้เต็มวันแล้วก็เจ้าแก้วเจ้าจอมก็จะออกดอกแล้วก็ทยอยออกดอกให้อย่างต่อเนื่องตลอดทั้งปีเหมือนในที่ถิ่นกำเนิดของเขาอย่าลืมนะครับในการหาตำแหน่งก็พยายามหาตำแหน่งในการปลูกที่ได้รับแสงมากอย่างเพียงพอ อย่างไรก็ตามที่เราเห็นในอาณาบริเวณของเรือนเครือวันนี้นะครับก็จะมีต้นไม้ใหญ่จำนวนมากๆแต่พื้นที่ตรงนี้ก็จะปล่อยให้กับแก้วเจ้าจอมได้สามารถจะรับแสงแดดได้อย่างน้อย 4-6 ชั่วโมงต่อวันนั่นก็แสดงว่าเพียงพอต่อการที่จะสนับสนุนให้เขาทยอยออกดอกนั่นเอง ประการต่อมาสิ่งที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งเลยนะครับอย่าลืม เลือกหาเลือกซื้อเจ้าแก้วเจ้าจอมประเภท4ใบหรือ6ใบแต่ถ้าจะให้แน่ใจก็เลือก6ใบเลยครับก็จะมีโอกาสได้ออกดอกได้ง่ายขึ้นแล้วก็มีโอกาสที่จะได้ดอกตลอดทั้งปีแบบนี้นั่นเองลองไปหาเลือกหาดูนะครับเดี๋ยวผมจะไปซูมใกล้ๆให้เห็นว่าตกลงเขา6ใบจริงไหมแล้วดอกใกล้ๆของทรงพุ่มเจ้าต้นนั้นเป็นอย่างไรเพราะว่าต้นนั้นจะได้รับแสงแดดมากกว่านะไปดูกันครับ6ใบนะครับก็คือ1 2 3 4 5 6ฝั่งนี้ก็คือ1 2 3 4 5 6เลือกหา6ใบนะครับสำหรับต้นนี้นี่นะครับเราก็จะเห็นตัวปริมาณของดอกเนี่ยได้อย่างชัดเจนมากกว่านะครับ นี่กระจายไปตามทั้งทรงพุ่มเลยนะครับเนี่ยแล้วพอเขาต้องลม อ่อนๆที่พัดมานี่นะครับแล้วก็พอได้แสงที่สาดส่องลงมาก็ทำให้พุ่มใบของเจ้า แก้วเจ้าจอมเนี่ยก็ดูน่าสนใจมากๆต้นไม้ดี มีดอกให้สวยงามแบบนี้แหละครับแก้วเจ้าจอม ก็สำหรับท่านที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับแล้วก็สงสัยว่าทำไมมือเย็นไม่บอกเลยว่าแก้วเจ้าจอมมีชื่อวิทยาศาสตร์ว่าอะไรมีความต้องการในเรื่องของปัจจัยในการเลี้ยงดูเป็นอย่างไรบ้างไม่ต้องกังวลครับท่านสามารถจะคลิกที่การ์ดที่ผมแนบมาอยู่ตรงนี้นะครับเนื่องจากว่ามือเย็นเคยทำคลิปของ แก้วเจ้าจอมไว้โดยละเอียดแล้วก็สามารถไปดูจากคลิปนั้นได้เลยนะครับแล้วทวนกันอีกสักเล็กน้อยว่าแก้วเจ้าจอมเป็นต้นไม้ที่ไม่ชื่นชอบเลยสำหรับน้ำขังชื้นแฉะเราก็สามารถจะใช้วิธีการจากที่เรือนคือวันทำนะครับก็คือยกพื้นสูงจากบริเวณโดยรอบทำให้แน่ใจว่าในช่วงฤดูฝนน้ำไม่ขังชื้นแฉะบริเวณในสวนของคนต้นแน่นอนและที่สำคัญประการต่อมาก็คืออย่าลืมทำให้เขาได้รับแสงแดดอย่างน้อย 4-6 ชั่วโมงต่อวันถ้าได้รับแสงแดดเต็มวันแล้วก็เป็น เรื่องที่ดีมากๆแล้วประการทิ้งท้ายที่เป็นไฮไลท์สำคัญของคลิปนี้ก็คือมือเย็นอยากจะส่งสารมาบอกทุกท่านว่าแก้วเจ้าจอม ออกดอกตลอดทั้งปีถ้ามีความชื้นไม่สูงนักแล้วก็รวมไปถึงตัวเขาเองได้มีอาหารอย่างเพียงพอสนับสนุนให้เขาออกดอกหากท่านใดมีแก้วเจ้าจอม6ใบที่ ออกดอกตลอดทั้งปีก็อย่าลืมคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ให้กับมือเย็นได้รู้ด้วยนะครับ หากท่านเป็นอีกคนหนึ่งที่รักและชื่นชอบต้นไม้หลงมาเจอมือเย็นเป็นคลิปแรกแล้วก็เชิญชวนท่านได้ กด subscribe ติดตามมือเย็นไว้นะครับและถ้าหากท่านเป็นกังวลว่าจะพลาดคลิปสาระดีๆจากมือเย็นไปแล้วก็เชิญชวนท่านได้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเพราะเมื่อทุกครั้งที่มือเย็นอัพคลิปท่านจะได้รับสาระดีๆอย่างนี้ก่อนใครและถ้าท่านอยากจะบอกกัลยาณมิตรของท่านในการปลูกเลี้ยงต้นไม้ว่าเจ้าแก้วเจ้าจอมออกดอกตลอดทั้งปีก็กดไลค์หรือกดแชร์คลิปนี้ให้กับมือเย็นด้วยนะครับ นอกจากนี้ถ้าหากท่านมีปัญหากวนจิตกวนใจต้นไม้ของท่านในการปลูกเลี้ยงแล้วก็ถูกโรคและแมลงเข้าทำลายแล้วก็ไม่ต้องการใช้สารเคมีให้ตกค้างในสวนของเราเป็นอันตรายต่อเราลูกของเราแล้วก็สัตว์เลี้ยงของเรารวมไปถึงระบบนิเวศนะครับก็เชิญชวนท่านให้ใช้ชีวภัณฑ์ดีๆจาก Apply Chem ประเทศไทยหากท่านเจอโรคก็แนะนำให้ใช้ไตรซานแล้วก็ ลามินานะครับนอกจากนี้ถ้าหากท่านเจอแมลงปากดูดโดยเฉพาะเปี้ยอ่อนเปี้ยแป้งไรแดงไรแดงแอฟริกันต่างๆเหล่านี้ก็แนะนำเลยครับว่าใช้เมทาซานแล้วก็ใช้บูรินเอาอยู่นะครับสู่ขิดแน่นอน แล้วก็รวมไปถึงหากเจอปัญหาเรื่องของหนอนกระทู้และก็หนอนต่างๆเข้ามากัดกินใบไม้ของเราก็เลือกใช้ไลนิ่งและที่สำคัญอีกประการหนึ่งก็คือทากหอยทากต่างๆและก็รวมไปถึงหอยเจดีย์นะครับไลซินัสเก่งมากๆเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ชีวภัณฑ์ดีๆจากแอปพลายเคมรับรองตัว แมลงต่างๆเหล่านั้นโรคต่างๆเหล่านั้นก็ล้มหายตายไปแล้วก็ทำให้ต้นไม้ของเราสดใสแข็งแรงและไม่ทิ้งสารเคมีไว้เป็นอันตรายให้กับเราลูกของเราแล้วก็สวนของเรานะครับในตอนนี้ มือเย็น สตูดิโอและแอปพลายเคมประเทศไทยขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ